สวัสดีครับทุกคน Hello Hello guys Hello international fans
สวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
Good evening สวัสดีครับ
อีกนิดเดียวจะกูไนแล้วครับ
ใช่ แต่เรายังไม่นอนกันหรอกคืนนี้อีกยาวไกล
ใช่ครับผม เรามี เพราะว่าคืนนี้เรามี
มี
Naughty เอา energy ไหนดี
พูดเลย เอา energy ปกติเนื้อ Naughty Babe EP
Naughty Babe EP 4
4นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาไลฟ์กันนะครับผมก่อนที่
อืม
ดื้อเฮียจะ on นะครับผมอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ4 ทุ่มครึ่งนะฮะเราก็จะมีนัดกันนะครับผมที่ช่องวัน31นะครับวันนี้ก็จะมาคุย
ใช่แล้วครับ
เล่นกันก่อนนะฮะตามคอนเซปต์เดิมนะครับผมเราจะมาไลฟ์คุยกันทุก EP นะครับ
ใช่
ก็วันนี้ก็ EP 4 แล้วนะครับผมเดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วนะครับ ก็ถ้าใครดูแล้วเป็นไงบ้างทุกคนชอบไหมคอมเมนต์กันหน่อย
ใช่
3 EP ที่ผ่านมาดีครับ
สาม EP ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ รู้สึกไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย
ใช่
I love you both so much thank you so much
Yeah. Hey from India. Hello.
สวัสดีครับ Hello everyone
Hello
รอดูที่เฮียนะครับ ได้เดี๋ยวมาเรามาดูพร้อมกันนะครับวันนี้
ใช่ครับ คืนนี้เรายังมีนัดกันอีกยาวๆไปเลยทั้งคืนครับผม
ครับผม EP นี้มีน้ำตาไหมคะ ก็ต้องรอดูนะครับผมแต่ว่าก็เป็น
อื ม
EP ที่น่าจะมีหลากหลายอารมณ์
ใช่ครับ
ให้ได้ติดตามนะครับผม สวัสดีติวเตอร์
ใช่สวคุณติวเตอร์เข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเตอร์
สวัสดีติวเตอร์นะครับ สวัสดีทุกคน
ใช่
ชอบมากค่ะ ขอบคุณครับ ใครดู3 EP ก่อนหน้านี้แล้วเป็นไงบ้าง เรามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม
ใช่
วันนี้ EP 4แล้วครึ่งทางแล้วนะครับ
ประมูลสิ3 EP ที่ผ่านมา
Reaction video in EP 4 Yes sure
Yes
ดูกันกี่รอบ
ครับ
ใช่
วันนี้อดเจอพี่แม็กเลย
ประมูลสิ
ไม่เป็นไร ครั้งหน้าว่างก็มาเจอกันได้นะครับ Hello everyone รอดูอยู่นะคะ ขอบคุณครับ
อืม
ชอบมาก ขอบคุณครับ
ไหนมีใครดูดื้อเฮียไปกันกี่รอบแล้วบ้างครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
Yes
Yes, it's an interesting series. Thank you.
Yes
Yes.
Hello international fans.
Yes, please share our series to everyone. Thank you.
Yes.
Love from China. Love you. ไอ้นี่
Hello.
Hello ใช่ก็อย่างที่พี่แม็กบอกเลยว่า EP นี้คือทุกคนจะได้ทั้งยิ้มหัวเราะแล้วก็มีน้ำตาไปด้วย
ใช่ครับ EP นี้หลากหลายอารมณ์ครบรสเลยนะครับ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่าเป็น EP ที่สนุกมากๆอีก EP หนึ่งเลยนะครับ นี่คุณเตอร์บอกว่ารอดูครับ
อืม อ่า
ขอ eat หมูจุ่มแป๊บนึง โอ้ย eat ดึกมากหมูติวเตอร์
เรื่องกินเรื่องไร
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
มาต้มแล้วมาแบ่งกันหน่อยสิ
อืม
ครับ สวัสดีทุกคน ตั้งตารอเลย ดีมาก
อืม
ตั้งตารอดูเลยนะครับวันนี้
ตั้งตา
กลมกล่อมเลย ใช่วันนี้กลมกล่อมเลย Love you too ทุบหลังเฮียไหม ไม่ทุบรอ
ทุบนี่ทุบทุบเลย
ไม่รอดูก่อนล่ะอาจจะไม่อยากทุบก็ได้
มีใครอยากให้ทุบเพิ่มไหมครับพิมพ์คำว่าทุบมาเดี๋ยวนะทุบให้เลย อยากเป็นหมาน้อง <laughs> แต่มีแต่คนอยากเป็นหมาน้องนะครับคนที่ดูด้วยเฮีย
ใช่
อืม
วันนี้มีจากที่รูปภาพ spoil EP 4นะครับผมก็จะมีซีนต่อยมวยด้วยนะครับของอี้เหลียนนะ
อ่า ใช
ก็รอดูนะครับผมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
่ ทีมแดงหรือทีมน้ำเงิน
บอกเลยว่าดูเดือดมากนะครับ
อืม
ต้องแบบดูเดือดมากฮะรอดูได้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ก็ ดูเดือดทั้ง
มีทั้งแยบทั้งฮุก
โอ้โหมาหมดครับ
ใช่ครับ เข่าศอกมาหมด
โดนโดนไม่โดน
สุด
ใช่ โดนไม่โดนค่อยว่ากัน
ออกอาวุธไปก่อน
ๆแล้วบอกเลย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ก็คือ
ทางนี้อีทส้มตำปูม้า
ว้าว
ปลาร้าโหของโปรดเลยนะบอกเลย
แซ่บๆนะครับ
ครับ
มาน้องน่ารักขอบคุณครับอืม ให้ ก็ซีนมวยก็คือ บอกเลยว่ารอรอเลยครับ
ใช่ มีหลายซีนมากๆใน EP นี้ที่
อยากให้ทุกคนรอ
มีความหมายมากๆแล้วก็เป็น
อืมอืม
EP ที่ ดูแล้วชอบจะต้องแบบคิดว่าน่าจะชอบกันนะครับ
อืม
อยากให้ทุกคนรอดูกันเลยนะครับผมใครดูแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับพวกเราด้วย
ใช่ครับ ใช่
หรือว่ารู้สึกยังไงก็ในแฮชแท็กนี้เลยแฮชแท็กในไลฟ์เรา เลย
Naughty Babe
Naughty Babe EP 4 นะครับผมเราจะใช้แฮชแท็กนี้ เลยนะครับผม EP นี้นะครับผมก็ใครดูแล้วคิดเห็นมีคอมเมนต์ยังไงอยากจะพูดคุยกับพวกเราหรือว่าอยากจะแชร์อะไรนะครับผมก็พิมพ์แล้วก็ใส่แฮชแท็กนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
ขอบคุณครับทุกคน แล้วอะไร นี่ทัวร์แล้ว
<laughs> สวัสดีครับแอดมินครับ
สวัสดีจ้าแอดมิน Can I have spoiler for next EP? Cannot spoil but have a lot of emotion.
Yes
It's an emotional episode
ใช่
and you cannot miss it. It's very good for sure.
Yes
ครับ
ก็มีซีนที่เฮียอี้ระเบิดอารมณ์ด้วยอยากให้ทุกคนรอดู
ครับ เราดูว่าจะเป็นยังไงนะ
ครับ ใช่
ใช่
เพราะว่าเห็นทุกคนพูดกันเยอะแบบตั้งแต่เห็นในแบบเหมือนตัวอย่างตอนต่อไปแล้วว่ารอดูซีนนี้รอเลย
ครับ แต่ว่าต้องรอดูทุกซีนนะ เพราะทุกซีนแบบสนุกทุกซีนบอกเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ EP เนี้ยจะเป็น EP ที่ทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงแบบเนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆมากขึ้นด้วยแล้วก็ทั้งในเรื่องปมต่างๆอีก อืม
จะมีการเฉลยปมต่างๆ แล้วก็ผูกปม แล้วก็มีปมใหม่เข้ามาด้วยบอกเลยว่า
ใช่
ปวดหัว คลายความปวดหัวไปได้เรื่องนึงก็มีเรื่องใหม่เข้ามาให้ปวดหัวนะครับ ต้องรอดูนะ รอติดตามได้ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็สนุกแน่นอน EP นี้
อืมเข้มข้นมากๆครับ
จริง ใช่ครับ พี่แม่น้องนัทกินข้าวหรือยัง
อืม
กินแล้วครับเรียบร้อยทุกคนกินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
ดึกแล้วนะ
ใช่ทุกคนมาหม่ำเติมพลังก่อนดูดื้อเฮียยังครับ
ใช่ครับ คืนนี้เราจะอยู่กันไปยาวๆเลยนะครับผม
ใช่ ใครดื้อจับลงบ่อเงาจันทร์100%
ย้ายโลกเลยทีเดียวครับ
ใช่ เดี๋ยวรอดูคนนี้ใครดื้อบ้าง
ใช่
ป้าย้ายเพื่อนกับน้องมาดูด้วยโอ้ยดีเลยครับ ป้าย้ายทุกคนมาดูเลย
ใช่ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
อืม พี่แม็กซ์ can I take น้องนัท
No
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 อ๋อ
no สปอยหน่อย
อ่า
EP นี้หวานกี่เปอร์เซ็นต์ดี
โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับเฮีย
อ้าว
เราจะสรุป
มันมีหวานสุดกับเศร้าสุดเหมือนกันนะ
เออ
หวานสุดตอน
ก็
มีคนบอก
มีก็คือแบบมีเปอร์เซ็นต์ช่วงที่แบบพุ่งขึ้นไปสูงๆแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันพุ่งลงมาแบบดิ่งลงมาก็มีนะครับ
เออนั้น
บอกเลยว่า EP นี้เป็นแบบว่าอย่างนี้เลย
ขึ้นสุดลงสุดอะ
สวิง
สวิง
ใช่ ก็เลยต้องพกทั้งทิชชู่ทั้งหมอน
นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เลือกใช้อะ
เศร้ากี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็จะมีเศร้าขึ้นมาเศร้าลงมาสลับกันนะครับผมไม่มี
อืม
จะไม่ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจะมีอารมณ์แบบสลับเปลี่ยนกันไปนะ
อืม วันนี้จะได้เจอคุณเชนไหม ทุกคนก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างเลย ได้เจอสิครับ
ใช่
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
ตื่นเต้นเหมือนกัน EP นี้เราแบบตื่นเต้นมากนะ เราก็อยากดูมากๆว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ยาดมต้องใช้ไหม ต้องใช้ครับเปปเปอร์มินต์ครับ
ใช่ฮะ Peppermint Field
ใช่ครับ อาบน้ำก็ต้องใช้มะลินะครับดื่มน้ำก็ต้องเย็นๆนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ ครบปัจจัยสี่
ครับ
อืม
No spoiler you have to watch.
Yes, you guys can't miss this series, okay?
Okay. The spoiler is you cannot miss this episode.
อืม Yes, and in 10:15 we going to play the train together in X app. Yep.
X app
Yeah, which is Twitter.
เฮียสู้คุณเชนได้หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่คู่แข่งไม่ต้องสู้หรอกครับ
อืม แต่เขาก็รวยเหมือนเฮียเลยนะครับ
ก็แล้วแต่
อ๋อ เขามีลูกน้องเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่
โอเค
แล้วแต่คนเดียว
โอเค ครับ
ที่ชอบแกล้งน้อง แกล้งตอนไหน
ใช่ ทุกจังหวะที่แกล้งได้เลยครับ
ผมไปแกล้งตอนไหน
โอ้โหทุกคนดูตอน3ยัง
EP นี้จะตบจัดตัดตัดเอาใหม่ EP นี้จะตัดจบตบใจอะไรวะ EP นี้จะตัดจบคาใจหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่แน่ใจเพราะเขาไม่รู้เหมือนกันรอดูไปพร้อมกันนะครับ
ตัดจบคา ใจ ตื่นเต้นมากๆฮะตอนนี้
ใช่แต่รู้ว่า
อืม
EP นี้สนุกครับ
ใช่ครับ
เพราะจำได้จากที่ถ่ายมาเนี่ย
ใช
เป็นการถ่ายที่สนุกมากๆในระหว่างคิวที่ถ่าย
่
EP เนี้ย
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนส่วนใหญ่ก็ซีนพวกนี้ก็จะเป็นซีนที่แบบเหมือนเราถ่ายทำกันช่วงเป็นแบบคิวกลางๆแล้วซึ่งแบบเราก็ปรับตัวเข้ากับตัวละครได้แล้วพอสมควรเลยครับ
นี่สนุกทุก EP ค่ะ
อืม
เลิศ
บริการบอดี้การ์ดหล่อมากอันใช่ครับเรื่องนี้คัดหน้าตาครับผมบอดี้การ์ด
ใช่ครับ ตุ่นแต้ว
ตุนเต้ว
ออกเสียงให้เหมือนด้วย
ตุนเต้วเหมือนกัน
ตุ่นแต้ว
<laughs> ตุนเต้วมากเลย
ครับ
Hi from Colombia
ตุ่นแต้ว ฮัลโหล
Hello
พี่แม็กซ์ฮัลโหลฮัลโหลตัวเอง yeah
Oh, so many interfans here.
Hi yes hello everyone
Yeah, say hi to Brazil fans.
yeah
Hello.
how many tissues do we need
Tons of tissue.
เหรอฮะโอ้โอ
Just kidding, just kidding.
้ no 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 not much not much อยู่ทีมอ้นเดียวได้ไหมคะ
อืม
มาจากไหนครับเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ถ้าอยากให้คุณอ้นมีงานทำต่อนะครับผมก็ไม่ได้นะครับ
<laughs>
เพราะเราจะไล่ออก พักงานด่วน
อืม โอ้โห
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ นี่กี่โมงแล้ว
อืม ตอนนี้ สี่ทุ่ม 13แล
นะครับผม้
ว อีก 2 นาที
สี่ทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
อืม
สี่ทุ่มครึ่งมาแล้วนะครับ ช่องวัน 31นะครับ
ใช่ครับ แต่เราเริ่มเล่นเทรนกันตั้งแต่ สี่ทุ่ม 15 เลย
ใช่ครับผม For those who is international fans it will be one hour after ใช่ไหม
ครับ
after the จะพูดว่าไงดีวะ1ชั่วโมงหลังจากจบ EP อ่ะ
เออ one hour after the episode finish.
one hour after yes
Yes.
so you can watch it on the YouTube channel on Mandee channel yeah
Yes.
or iQIYI application
Yeah, so for Interfans, see you guys at 11:30 p.m. Thailand time.
yeah
Yes, in streaming platform both YouTube and iQIYI.
Yes, you cannot miss this episode. It have a lot of emotion, no emotion, emotional scenes.
Yes. Emotion. Yeah.
Yeah.
If you miss it, I'm sure you will be like <laughs> wow, you will be sad that you miss it.
Yes
Yes.
นะครับ อะไรกันคุณอ้นอะไรกันครับทุกคน
อืม พี่นัดยิ้มที่ทำใจละลายโอ้ย ครับ
คุณอ้นไปแข่งนี้แล้วบินเอเชียนเกมแล้วว่า
ใช
อื่ มคุณอ้นไปไหนนะ
เอเชียนเกม
เอเชียนเก
ไปแข่งเอเชียนเกมเหรอ
ม
ไปแข่งอะไรตีแบด
บินแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตีแบตปะล่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำก็ขอให้โชคดีนะครับเอาเหรียญมาฝากประเทศไทยนะครับผม
อะไรครับ ใช่ ส่งกำลังใจให้ตัวแทนประเทศไทยของเราครับ
ครับ
สู้ๆครับคุณอ้น
yes
อุ้ยคุณเอสสู้
คุณเอสครับใช่
คุณอ้น
จริงๆตอนที่ถ่ายกันน่ะแม็กอะ พี่อะ
ครับ
เรียกเอสอะเป็นอ้นอะ เกือบทุกคิวเลย
บ่อย
วันนี้อ้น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 แบบจริงๆแล้วเอสครับแต่ตอนแรกๆนะอ้นอ้นอ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อืม เลขาคู่ใจไงเลขาคู่ใจ
ใช่ก็เลยแบบติดคำว่าอ้นไปเลยนะครับ ใช่ว่า
อืม
ไหนตอนนี้กี่โมงแล้ว สี่ทุ่ม 15นะทุกคน้
15แล ว
เราสามารถเล่น hashtag #NaughtyBabe EP4 ได้แล้วนะครับทุกคน
Yes. Yes, you guys can start to play the train in Twitter now, right now.
ใช่ Twitter yes
Yes.
yes
And our hashtag today is NaughtyBabe EP4.
yes a lot of international fans.
Yes.
Hello everyone. We wanna miss you. We wanna meet you guys if we have a chance.
Yes, in the yeah, we want to meet you guys in person so much.
Yes,
Yes. I want to
in every country.
Yes.
Yes.
I want to meet you too in Vietnam. Yeah, we want to go to Vietnam also.
We want to go to every country
Yes. Can I have?
to see you guys.
Yes.
Yes, don't leave us. No, we won't leave us.
Oh,
We won't leave you guys.
can I? We want never, we never leave.
Yeah.
Can I have Mac? Mm.
อืม อืม
Mm. Love you guys.
เออ yes
Love you.
ไหนใคร ตอนนี้นะครับทุกคนเข้าไปทวีตกันได้เลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ไหนมีคนไทยอยู่ไหมครับ คนไทยทักทายหน่อยเร็ว
ใช่ A lot of love and happiness from India. Thank you so much.
Yes.
From Mexico, from Brazil, from Vietnam, from China.
Mm. From everywhere in the world.
Yes.
Can you come to India? Yes, someday.
Love you too. น่ารักขอบคุณครับ
Mm. Yes. But actually, like I have been to India once when I was young.
Yes, from Indonesia too.
โอ
พี่เห็นหนู้ไหมเห็นครับ
เห็นครับ
Brazil, yeah.
Why are you so naughty babe? Yeah.
Yes. วันนี้เฮียอี้ดื้อไหมคะ ไม่ดื้อครับ เป็นคนว่าเราสอนง่ายนะครับ
อืม
From Korea, yeah. รักทั้งคู่นะเป็นใจเสมอขอบคุณนะครับ
โอ้ย
Yeah.
รักครับ
ขอบคุณครับทุกคน
Yeah.
Filipino fans.
Mabuhay.
Yeah.
Hello po. Please watch Naughty Babe po.
โป
And please share Naughty Babe to your friends po.
Yes.
จริงไหมอะที่มันต้องลงท้ายโปรอะ
Yeah.
จริง
ใช่ค่ะ
Can you say hello to Ukraine? Hello everyone. Hello to
Hello Ukraine.
Ukraine. Yes. วันนี้จะขมไหมคะ จะพูดว่าขมมันก็ไม่ขมนะ
อืม
จริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวาน
ผมไม่สุด
มันมีทั้งหวานแล้วก็มีทั้งไม่หวาน มีหลากหลายอารมณ์ วันนี้ต้องดูจริงๆ วันนี้อธิบายไม่ถูก
อืม
แต่ว่าวันนี้จะมีแบบจะคลี่คลายปมใหม่ แล้วก็มีปมไอ้คลี่คลายปมเก่า แล้วก็จะมีปมใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็เรื่องปวดหัวก็คือจะไม่ออกจากเรื่องนี้จากดื้อเฮียแน่นอน จะมีเรื่องให้ปวดหัวตลอด
ใช
แต่น่าติดตามครับ
่
ดูแล้วยิ้ม ดูแล้วชอบแน่นอนใน EP นี้
จะมีเรื่องให้ทุกคนพูดถึงไปตลอดทั้งอาทิตย์แบบไม่ขาดเลย
ครับ ไม่ขาดเลยนะ
ใช่ แต่เกินได้ ไม่ห้าม
โอเค
โอเคครับ
ครับ
รีวิวโป you so cute โป
วันนี้จะต้องปลอบเฮียอี้ จริงๆ ไม่ต้องแค่วันนี้หรอกครับเฮียอี้ก็ต้องการการปลอบทุกวันนั่นแหละ
อืม ถ้าทำน้องเดียวร้องไห้ขอคืนนะคะอ้าว อย่างนี้ต้องคืนแล้วหรือเปล่า
จริงๆ เราก็ต้องมีทั้งยิ้มทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะนะครับผมเราจะแบบ ไม่มีเศร้าเลยมันก็แปลกไง
เฮียชอบเล่นกับความรู้สึกเดียวเหรอครับ
ไม่ได้เล่นเฮียก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แค่น้องเดียว
ใช่เฮียก็เป็นครับ
ครับผม
เถียงไม่ได้ครับ
อยากกินลาบเป็ดชอบมากเหมือนกันลาบเป็ดนะครับต้องเตรียมทิชชู่
<laughs> เออพี่แม็กสั่งบ่อยนะรับเป็ดอะ
ใช่ลาบเป็ดอร่อย ต้องเตรียมทิชชู่กี่กล่องคะจริงๆใช้ไม่เยอะครับ ไม่กี่แผ่นหรอก
ไอ
10แผ่นอะ10แผ่น นะครับผม ก็ สวัสดีทุกคนนี่การเข้ามาด้วยสวัสดี่การ
นี สวัสดีครับพี่กัน
ครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเรา สี่ทุ่มยี่สิบ แล้วนะครับผมอีก10นาที EP 4ของเราก็จะออนแล้วนะครับ
มาแล้ว
ก็ตอนนี้เราสามารถเล่นแฮชแท็กกันได้เลยนะครับผม
ใช่มาพูดคุยกันแบบบาน
ครับ ใช่
moment หรือว่าใครอยากดูซีนไหนบ้างก็พูดกันในแท็กได้เลยนะครับผม
ครับก็ รอดูด้วยเฮียไม่ไหวแล้วรอดูเลยอีก10นาทีเท่านั้นก็จะออนแล้วนะครับ
ใช่ครับพี่กัน
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับผมเราจะไปดู EP 1พร้อมกันนะครับกับทุกคนนะครับ
อืม อืม
นี่น้องเดียวอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวโดนทุบนะ ไม่ทำให้ใครร้องไห้หรอกครับ
อืม ยกเว้นน้องเดียว
ใช่ฮะไม่ใช่
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปแล้วนะครับก็ยังไงอย่าลืมนะครับเล่นแฮชแท็กของเรานะครับผม
ใช่แล้วก็ ใช่
Naughty Babe EP 4นะครับก็กำลังจะออนแล้วนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับทางช่องวัน31นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับผมในทาง YouTube ช่อง Mandee Channel ห้าทุ่มครึ่ง นะครับเดี๋ยวแม็กจะแปะลิงก์ไว้ให้เนอะใน Twitter แม็กนะครับกับในIG
ครับ อืม
แม็กนะครับผมใน IG น้องนัทด้วย Twitter น้องนัทด้วยจะแปะ
ใช่
ลิงก์ดูย้อนหลังไว้ให้นะครับก็ดูพร้อมกันก่อนทางช่องวัน31นะครับแล้วดูย้อนหลังทาง
ครับ
YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับผมแล้วก็แอป iQIYI นะครับน้องนัท
ใช่ครับ
Translate
เอ่อ ฮะ
หืม
Okay, so we
Yes.
going down for with the live now, and so that you guys can prepare for Naughty Babe episode 4 today, and we already started to play the trend in Twitter X. Right now, you guys can capture like the moments and share it in the hashtag now, and we can like communicate like throughout all the day.
Yes
ลิงก์ด้วยลิงก์
and โอเคเอาไปเอาลิงก์เอาลิงก์เอาลิงก์
And we will also post the streaming link and like the URL link for you guys to watch Naughty Babe also.
In Twitter and Instagram.
Yes, we will post it so you guys can come to watch our story
ได้เลย
so that you guys can watch Naughty Babe.
Yes.
Yeah.
So see you guys next week.
Yes. เรามาทำแบบท่าแบบ
มา
น่ารักน่ารัก
จัดไป
Capture time Capture time
สักสาม ท่าไหมให้ capture time
Capture Time เราจะมาทำท่านั้นทำท่ากันนะครับ
and you guys share it in our hashtag นะครับ Naughty Babe EP4
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
อันนี้หนึ่งใช่ไหม
ท่าที่สอง
สองอืม
หมู
ท่าที่สามท่าสุดท้าย เอาหวานหวานเอาแบบว่าเมื่อกี้เรากัดกันแล้ว
เอาวันเอาเมื่อกี้อะ
เอาแบบที่ไม่กัดกันดีกว่า
แบบไม่ดื้อเหรอแบบไม่ดื้อเหรอ
อะไรดี ไม่ดื้อ อะไรดี อุ้ย
<laughs> แบบท่าเด็กดีแบบเป็นเด็กดีนั่งยิ้มเฉยๆไม่ดื้ออะไรครับไม่
โอเค ไปแล้วทุกคน
โอเค
บ๊ายบาย เจอกันในแฮชแท็กนะครับ
ได้ครับฝากดื้อเฮียพี่สี่กับทุกคนด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
กดไม่ถึงนะ ฝากกดหน่อย
อุ้ยปุ่มอยู่ไหนพี่แม็กหาไม่เจอ
นี่นี่
โอ้ยอันนั้นหูผม แต่กะจี้ไปแล้วไปละครับ
บ๊ายบาย